แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อพรรณรายวิรักพงศ์ค่ะ เป็นผู้จัดการส่วนบริหารสำนักงานค่ะ
อ่าก่อนที่จะเข้า session นี้ความรู้สึกก่อนที่จะเข้าเป็นยังไงคะ
จริงๆ เรามองว่าคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องซับซ้อนก็ซับซ้อนง่ายก็ง่าย เพราะฉะนั้นจริงๆ เรามองว่าเราเป็นแค่ user ก็คงไม่เข้าไปอะไรมากมายอะค่ะ ก็เฉยๆ ตอนแรกค่ะ
แล้วหลังจากที่เข้าจนครบสามชั่วโมงผ่านไปเนี่ยค่ะได้อะไรบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
อืม โหได้เทคนิค ได้เทคนิคเยอะมากเลย อย่างแรกเลยที่ชอบก็คือเรื่อง
ค่ะ
password เพราะว่าเป็นคนที่ใช้ free mail มาตลอด เราใช้ password ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ เราเรามองเป็นเรื่องละเลย แล้วก็ตั้ง
ค่ะ
auto ไว้ค่ะ
แล้วเทคนิคที่เราโชว์ไปทั้งหมดแปดเทคนิคเนี่ยค่ะชอบสนใจตัวไหนเป็นพิเศษคะ
เทคนิคแปดเทคนิคใช่ไหมคะ ถ้าสนใจมองเป็นเรื่องใกล้ตัวมองเป็นเรื่องการตั้ง password เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเราละเลย เรามองเป็นเรื่องง่ายๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราตั้ง password ดีๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการป้องกัน เหมือนเรามีรั้วที่แข็งแรงก่อนที่ให้เข้าไปในบ้านเนี่ยซึ่งถือว่าสำคัญมาก
ค่ะ แล้วประโยคที่เราใช้ พี อาร์ ค่ะทำไมคุณถึงไม่อยากเอ่อไม่ควรเอาคอมพิวเตอร์ไว้ในห้องนอนเป็นยังไงบ้างคะประโยคนี้
โอ้ประโยคนี้จริงๆแล้วสนใจนะคะ เพราะว่าคิดว่าเอ๊ะทำไมล่ะ ก็ในเมื่อเรามองว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเราก็ใช้ในห้องนอนใช้อะไรแล้วก็บางทีก็ไม่ปิดตั้งไว้ตอนเช้าแล้วก็เออก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเขียนไว้อย่างนี้ แต่พอเข้า session นี้แล้วเข้าใจแล้วค่ะ
จะไม่เอาไว้ในในห้องนอนแล้วนะคะ
จะไม่เอาไว้แน่ๆค่ะค่ะ
เอ่อสุดท้ายอยากให้ฝากกับคนที่พลาดโอกาสในครั้งนี้นิดนึงค่ะ
อยากมองว่าจริงๆแล้วชีวิตทุกวันนี้อยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่กับเทคโนโลยีอะไรมากมาย ถ้าเราจะใช้เราก็ควรจะต้องศึกษามีความรู้แล้วก็เท่าทันค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ